เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา มาเจอกันครับ มาเจอกันกับ แนวทาง แนวทางตัวเลือก ของหวยฮานอยทางช่องเฮา หมู่ว่านนี่เป็นจังไดครับ เป็นจังไดกันบ้าง บางคนก็อาจจะหยุดพักหยุดหยังอะเนาะ เพราะว่าหวยฮานอยนี่ บางทีบ่เข้ามันก็ มันก็เบื่อ คนลงอะคน คำนวณก็ท้อคือกัน คนซื้อนี่ก็แฮ่งท้อคักถ้า ถ้ามันหลุดนี่เขาคนซื้อก็ท้อคักเขาว่า ไผจะไปซื้อได้ตลอดเนาะแม่นบ่ครับ บางทีอาจจะหยุดเล่นหยุดหยังไปครับเข้าใจอยู่ครับ หมู่พานนี่มันไปออกหมู่ว่านก่อนเฮาเนาะหมู่ว่านที่เฮาลงให้ เลขเข้าหมู่ว่านที่ว่าหนึ่งมานะครับโอ้ ไปเข้าหลายตัวอยู่ หนึ่งมาหมู่ว่านนี่ เมื่อวานนี่เป็นจังไงกันบ้างเมื่อวานนี่เฮาคำนวณ เฮาคำนวณได้ ตัวเด่นเฮาก็คือสี่กับเจ็ดเนาะ ว่านี่คำนวณได้สี่กับเจ็ดตัวเด่นนะครับ เสียดายเนาะ เสียดายตรงว่าเจาะ จับสี่หนึ่งตัวแดงนี่ล่ะ บ่มาจากมือเลยสี่หนึ่งเฮา มันก็ขามไปขามมานะครับ เขาสามตัวก็บ่ได้เฉียดไปเฉียดมานี่นะครับ เพราะว่าเฮาจับสี่หนึ่งเนาะ สามตัวก็ดันไปออกมือว่านนี่ตัวแดง ดันไปจับสามตัวถือมือว่านนี่ครับ บ่มาให้เลยมา เลขมือว่านนี่ เลขมือว่านนี่ มือว่านก่อนนี่ก็เขาเลขมือว่านก่อนสามตัว เลขเลขสามตัว ฮานอยพิเศษหมู่ว่านครับมา มาบอกผลจักหน่อยครับ ฮานอยพิเศษหมู่ว่านนี่ออก สี่เก้าหนึ่ง แม่มาสี่หนึ่งให้ก็บ่ได้เนาะถ้าสี่หนึ่งก็จบไปละ อันที่หนึ่งก็เข้าก็จบไปละก็หยุดไปแล้วล่ะเนาะถ้าแนวทางเฮานี่เข้าแล้วก็พอเด้อครับก็หยุด เดี๋ยวนี้มันนั่นอาจจะเข้ายากแน่จักหน่อย ล่างออกหาหนึ่ง บ่มาเลยครับ บ่เจอกันเลยครับฮานอยพิเศษ มีผู้ใดคอมเมนต์ว่า ฮานอย วี ไอ พี เขาบ่มีรับแล้วเนาะทางเว็บ นะเขาน่าจะยกเลิกไปแล้วเนาะแต่บางเว็บ บางเว็บก็น่าจะมีมีอยู่มั้งครับแม่นบ่ครับ บางเว็บ เพราะว่ามีผลออกนะครับมีผลออกอยู่ครับผลฮานอย วี ไอ พี มีออกอยู่เหมือนเดิมแต่ทางเว็บอาจจะบ่รับแล้ว น่าจะหลายเว็บอยู่เนาะที่บ่รับ ส่วนฮานอย ปกติออก บนออก ห้าหกหนึ่ง ล่างออกสี่เจ็ดเฮาเข้าสี่เจ็ดเด้อครับ เฮาจอไว้สี่เจ็ดถ้าเข้าแล้วก็หยุดหยุดหยุดพอครับ เฮาจอเจ็ดสี่เนาะสี่เจ็ดเพราะว่าตัวเด่นเฮานะครับ มาฮานอย วี ไอ พี ออกศูนย์ห้าหก ล่างออกเก้าแปด บ่เข้าครับ บ่เข้าครับ ยี่กีหมู่ว่านนี่ก็บ่บ่บ่เข้าเลย ยี่กีก็เอายากได้หนิหวยนี่เล่นเอายากทุกอย่างเลยนะครับ ฮานอยพ่อไปวัดไปว่าใดนี่แหละหน่อยนึงเอาแต่ฮานอยนี่แหละครับเนาะหวยใหญ่ก็ รุดไปรุดมาอยู่ครับจ้อบ่เข้า มา มา เว้า ฮานอยมื้อนี้กันนะครับ ฮานอยมื้อนี้วันอาทิตย์ วันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเอา อย่ามาหากัดหมอนลูกไปไปไป เอา มันดื้ออีหลีเด้เนาะแมวนี่ก็ได้ กลับบ้านนอกผู้ใดจิเลี้ยงนี่ ตายแท้ๆเลย มาฮานอยมื้อนี้ครับ ตัวเด่นเฮา ตัวเด่นเฮาสอง ตัวเด่นมื้อนี้ได้เฮ็ดคำนวณได้สองกับหกเลยครับ สองกับหก ตัวเน้นตัวแดง สองศูนย์ สองเก้า สองจับคู่มากก็จะมี สองสี่ เอาไหมครับสองหนึ่ง สองสี่ ตัวกันครับศูนย์สามศูนย์เจ็ด เอาอีกครั้งหนึ่งครับ สองศูนย์ สองเก้า สองหนึ่ง สองสี่ ตกกัน ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด นี่แหละครับผม แนวทางของเฮาก็ต้องมีเขามีหลุด ถ้าเข้าแล้ว พ่อครับหยุด หยุดให้เป็นนะครับบ่ต้องไปเล่นหลายเนาะยี่กงยี่กีตัดออกครับเอายากอีหลี น้อย ก็ยังพ่อมีรุ่นแน่แต่ละมือครับ เล่นพ่อมีแห้ง เล่นพ่อกำลังเจ้าของนะครับ อย่าไปเล่นหลายครับถ้าเล่นหลายแล้วมันจะเจ็บเนาะเจ็บถ้าเจ็บก็คือเจ็บ ถ้าตอนใดมันก็โอเคนะครับ เลขก็ต้องมีเขามีหลุด เด็กน้อยมาเล่นหน้าบ้าน มา สองไปแล้วต่อไปครับหก หกจับคู่มากก็จะมี หกสอง หกหก หกเจ็ด ตัวกันครับ สี่ศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่ง ทวนครับทวนทวน หกสอง หกหกหกเจ็ด สี่ศูนย์ แปดหนึ่งตัวกันเฮา ยังไงก็แล้วแต่ คอยเข้าไว้ก่อน อาจารย์ดังๆเขาเจาะไว้บางคนเนาะเจาะสั่งสิบแปดตัว บางที่ก็สิบเจ็ดตัวสิบหกตัว โอ้โหย ขนาดเฮาสิบเอ็ดตัวมันก็ยังว่าหลายแล้วเนาะ อีหลีเด้ครับ สิบเอ็ดตัวนี่มันก็หลายหลายแล้วเด้ อันแต่ว่าอาจารย์คนนั้นก็มีคนเบิ่งหลายคักครับ สามสี่พันเนาะแต่การยอดไลค์เขาบางที่เป็นหมื่น ก็งงคือกันว่าเออถ้าคนมันจะมักครับเฮ็ดจั่งใดมันก็มักเฮ็ดต่อให้ลงหลายเลขเขาก็มักข้อนี้แหละครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดเฮาถึงจะได้ใจครับประมาณนี้ครับ มาจับสามตัวครับ หกสองศูนย์ หกสองเก้า หนึ่งแปดหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือ สามหนึ่งแปด จบ จบการคำนวณครับ จบการคำนวณ ของตัวเลขของวันนี้ครับวันอาทิตย์ มันจะเป็นแนวใดก็ต้องติดตามรอชมรอลุ้นกันไปครับ เจอกันอีกวันจันทร์วันจันทร์เฮากะมีหวยลาวมาฝากครับ สำหรับมื้อนี้กะฝากให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ